สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารของโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฤดูหีบที่ผ่านมาคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะได้รับผลตอบแทนจากการตัดอ้อยส่งขายโรงงานน้ำตาล โดยโรงงานน้ำตาลที่นำอ้อยเข้าหีบต้องจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับเงินช่วยค่าอ้อยสด เงินช่วยค่าปัจจัยการผลิตนะคะ หนึ่ง เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้รับสิทธิ์ทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้นะคะ โดยที่แต่ละเขตคำนวณราคาอ้อยจะได้เงินไม่เท่ากัน โรงงานน้ำตาลมีหน้าที่ต้องจ่ายทุกตันอ้อยที่ส่งเข้าหีบค่ะ สอง เงินค่าความหวานจากค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ความหวาน สิบ ซีซีเอส ค่าอ้อยขั้นสุดท้าย และค่าอ้อยขั้นต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ คูณ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้ตัวเลขแล้วให้คูณความหวานเฉลี่ยส่วนที่เกิน สิบ ซีซีเอส นะคะ สาม สำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฤดูหีบที่ผ่านมาจะยังมีเงินรายได้ค่าอ้อยที่ได้เพิ่มเติมคือ เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย คำนวณหลังปิดปีการผลิตเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฤดูหีบที่ผ่านมาจะยังมีเงินรายได้ค่าอ้อยที่ได้เพิ่มเติมคือ เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย คำนวณหลังปิดปีการผลิตเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และเงินช่วยค่าอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน อยู่ระหว่างการดำเนินงาน โรงงานน้ำตาลส่วนใหญ่ได้จ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้าย สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามประกาศของสอนเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่ท่านได้สิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินส่วนนี้ ให้ร้องเรียนโดยตรงกับเจ้าหน้าที่สอนประจำโรงงานน้ำตาลหรือสอนส่วนกลาง คือกรุงเทพมหานครนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับฟังรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ